สบายดี อยู่กับหลงลาวใต้ มื้อนี้สิพาทุกคนมาหาดอกกระเจียว คิดอยากดอกกระเจียวก็เลยสิพาทุกคนมาเลาะเบิ่งว่ามันสิมีบ่ตามทุ่งตามหยังนี่แหละ แถวนี้มันมีป่าหลาย เขาว่ามีดอกกระเจียวหั่น แต่ว่ามันสิเกิดหรือบ่ ยังบ่ทันได้ฮู้ ไป ไปหานำกันเบิ่งว่ามันสิมีบ่ นี่ทุกคนเห็นแล้วสองดอก ดอกกระเจียว ดอกอยากบานหน่อยๆ หนึ่ง แหม มีเสย ฝนตกสองมื้อใหม่ๆ มีดอกกระเจียวเกิดเสย ปานนั้นอยากบานแหละ ใส่ถุงไปเลาะใหม่ บางเทื่อมีเห็ดแหน่ มีดอกกระเจียวแหน่ เอาไป โอ้ พ้อแล้วดอกหนึ่ง พ้อแล้วดอกหนึ่ง ดอกกระเจียวน้อย ดอกกระเจียวบ่ใหญ่ โอ้ โอ้ เบิดครึ่งหนึ่งเลย หั่นดอกหนึ่ง โอ้ มีแต่ดอกกระเจียวน้อยๆ ก็เขาจีบเอาจน ดีก็แล้วขุดเนาะ <laughs> มันบ่เคยจีบแต่ดอกกระเจียวจักเทื่อ โอ้ ขุด อันนี้จีบครึ่งหนึ่ง เฉพาะเขาเอาเสียมขุดเอา ไป นี่ ต้องแบบนี้จังสิแซ่บแน่ มึงหนึ่งขุดเบิ่งเนี่ย ตัดได้แต่ซ้ำนี่ <laughs> คันขุดลงมาได้จังซี่นี่ โอ้ แซ่บดี นอนไปจุ่มเลย ไป ไปเลาะเบิ่งใหม่อีก โอ้ย อาด โอ้ แต่ว่าอยากบานเบิดอะ นี่ วาสนาได้แต่ดอกบานบ่ <laughs> นี่วาสนาได้แต่ดอกบานเพิ่นว่า ดอกบานก็แซ่บอยู่ เห็นว่าก็ได้ โอ้ มีแต่หิน จะสิได้เนี่ย นี่งามอยู่ ปุ๊บ ปุ๊บ อ้าว มันอันนั้นโพด ขุดจำโพด นี่ ดอกงามๆ เลย นี่ จะงามเฉย ขุดยากแท้ มันก็เอาซะ บ่เอาสิเสียใจ อยู่โตคนเดียวขอดอก กาเบิดละ อันนี้ก็เป็นคนก็อายุเกือบ 30 แล้ว นี่ได้หลายดอกเลยนี่ ยังอีกดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งก่อน นี่ ดอกเล็กดอกน้อย ดอกใหญ่ ดอกบาน หันแต่บ่ใหญ่เท่าอยู่ใต้เฮาเนาะ อยู่อันนั้น อยู่เมืองโขง อยู่แขวงจำปาสักหั้น ดอกบักใหญ่บักใหญ่ อันนี้ดอกน้อย นี่ทุกคน ดอกกระเจียวในมื้อนี้ เอาส่ำนี้แหละ ส่ำพอจ้ำจุกจ้ำแจ่วกินได้ก็แล้ว บ่ต้องเอาหลาย เอาส่ำนี้ ได้กินบ่เบิด ได้หลายเติบอยู่ได้ดะ ก็เห็นว่าก็ได้ ไป สำหรับคลิปนี้ก็สิพอไว้ส่ำนี้แหละ พ้อกันคลิปหน้าว่าข้อยสิพาไปหาหยังอีกต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนเนาะ ได้ส่ำนี้ โอ้ ผู้ดีมัดหนึ่งมัด 5,000 ไป